ตึงๆหายแล้ว ความสำคัญมันอยู่ตอน ตอนว่าร่มมันตึงหรือเปล่าถ้าถ้ามันตึงมันตึงปุ๊บเนี่ยมันจะตกขึ้นง่ายๆพี่
ตึงแล้ว
ตึงนะพี่
อ่าเส้นแดงตึงแล้วอ่าขนาดนี้ตึง นั่นแหละแล้วทีนี้ว่าเนี่ยช่วงเนี้ยผมกลัว
อ๋อไม่เป็นไรพี่แค่สายเส้นแดงเส้นเดียว
ไม่เป็นไรใช่ไหม อ๋อโอเคได้ได้
ลมเปลี่ยนนิดนึง เครื่องไม่ได้ เครื่องมันเร่งไม่เกือบไม่ขึ้นนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ผมเห็นพี่ไม่เร่งเลยไง
ไม่พี่มันเร่งมันไม่ผมบื้อบื้อบื้อมันไม่มาเลย
ไม่ใช่พอขึ้นไปเนี่ยคือเหมือนว่ารอบมันไม่นั่นเลยไง
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้กำอยู่ตั้งนานแล้วโอ้ยผมเอ้ยทำไมไม่มาวะบื้อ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 
ไม่ใช่เห็นโลลงไปเรื่อยลงไปเรื่อยเลยก็ยังว่าอยู่
โอ้ เสียวพี่ผมก็เลยลงดีกว่า
อืม
แต่เมื่อกี้ลง
ลงไอ้นี่หน่อยใช่ไหนโดนเท้าเหรอ
โดนหน่อยไหม พื้นพื้นมันโดนไหมฮะกระด้ง
ไม่โดน
แต่ว่าลมมันขวางลมอีกอะ
ใช่
โอ้ โหมีแต่น้ำพี่จี
ฮะ
บ่อหนึ่งอันนี้ก็บ่อหนึ่ง
น้ำเหรอ
ใช่ เอ๊แต่ว่าเมื่อกี้กันเมื่อกี้นั่งเร็วด้วยนะ
อืม
กระด้งเกือบโดนพื้น
ไม่โอ้ยห่าง
เครื่อง ไม่ได้พี่ไม่ได้เครื่องไม่ได้เพราะว่า
ฮะ ไม่ได้ เหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
อืม เนี่ยขบูไม่ดีอ่ะ
อืม
ขบูในเร่งมันไม่มันไม่บืดเนี่ย มันไม่ตอบ
อืม
มันไม่ปูดอ่ะมันไม่มามันต้องแบบถ้า
แต่เมื่อกี้ตอนตอนลงได้ถ่ายไหมพี่
ไม่ได้ถ่ายพอดีก็คือเก็บกล้องตั้งแต่ตรงนู้นไง
อ๋อไม่ได้ถ่าย เสียว เออครับ
มันเหมือนว่าต้องไอเนี่ยนิดนึงอ่ะมันถึงจะมาไงเครื่องอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนมันเสยดินหน่อยหนึ่ง
มันยัง ตัวไหน
ไม่รู้โดนตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เฉยไกลตรงโนตรงเนินนั่นเฉยๆไม่เกี่ยว
ไม่เสยนะ อืม
ไม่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 โดดอ่ะ
โอ้เครื่อง
ฮะ
มาหายหายมามาหายหายมามาหายหาย เดี๋ยวลอง ลองเร่งดูหน่อยนะพี่
อืม
ว่าเรายังวอร์มไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่น่านะ
อืม
แต่พอพอมันมามันก็มานะผม
อืม
เฮ้ยลงแล้วนะลงแล้วนะผมก็บึ้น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  จริงๆก็ไม่ได้กะลงแต่นี้โอ้ มันยังไงไม่รู้มันเหมือน control เครื่องไม่ได้เลย
อืม